ผีนางรำเตียงยี่สิบสาม ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังเรื่องนี้ บอกเลยว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากๆ ขอให้ทุกคนเตรียมยาดมถ้วยทองมาไว้ใกล้ๆตัว เรื่องราวสยองขวัญของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ตัวเขาได้ไปหยิบตุ๊กตานางรำที่มีคนเอาไปทิ้งไว้ตามต้นไม้ที่เป็นสถานที่แหล่งทิ้งของผุพังพวกนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้เล่าอยู่ชั้นป สี่ โรงเรียนที่เขาเรียนอยู่มันเป็นโรงเรียนสถานสงเคราะห์แห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยา วันที่เกิดเรื่องมันเป็นวันศุกร์ ซึ่งวันนั้นผอ.ของโรงเรียนได้ประกาศว่าจะมีการเรียนการสอนแค่ครึ่งวันเท่านั้น เพราะโรงเรียนมีประชุมใหญ่ในช่วงบ่าย พอเขาได้เรียนเสร็จในช่วงเช้า ถึงเวลาเลิกเรียน เขาก็เลือกนั่งรถสองแถวกลับ เพราะว่าจะแวะที่ร้านคอมก่อน เพราะว่าวันนี้เขาเลิกเร็ว พอเล่นเกมเสร็จ เขาก็นั่งรถกลับหอของเขาที่เป็นสถานสงเคราะห์ ในระหว่างทางที่เขานั่งรถสองแถวผ่านไป มันเป็นทางเลียบน้ำอีกทางหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ทางปกติที่เขากลับบ้าน นั่งไปได้สักพัก เขาก็ต้องเดินต่อเพื่อเข้าหอ ในระหว่างที่เดินทางกลับหอนั้น มันจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ที่มักจะมีคนชอบเอาตุ๊กตานางรำที่ชำรุด หรือว่าเสียหายมาทิ้งไว้ตรงนั้น ด้วยความที่เป็นเด็กยังไม่รู้ประสาอะไรมาก เขาเห็นตุ๊กตานางรำตัวหนึ่ง ที่มีสภาพที่ยังดูดี ไม่ได้ผุพังหรือเสียหายอะไร ถูกทิ้งเอาไว้ พอเห็นดังนั้นเขาก็ดีใจ คิดว่ามีคนเอามาทิ้ง และเขาก็เอาตุ๊กตานางรำตัวนั้นติดมือกลับหอไปด้วย พอกลับถึงหอเขาก็ได้ทำธุระของตัวเองจนเสร็จ เก็บของเรียบร้อยก็ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ จนเวลาผ่านไปก็ถูกเรียกให้ไปกินข้าว หลังจากที่เขากินข้าวเสร็จ เขากับเพื่อนก็แยกย้ายกันกลับหอ ในคืนนั้นขณะที่เขาพยายามจะนอน แต่เขาก็นอนไม่หลับ เพราะปกติแล้วเขาไม่ใช่คนที่นอนเร็ว ตอนนั้นเขานั่งดูทีวีอยู่ในห้องกับเพื่อนๆ จนเวลาผ่านไปถึงตีสองก็เริ่มง่วงขึ้นมา เขาจึงเดินเข้าไปนอนบนเตียงของตัวเอง ซึ่งในห้องนอนนั้นจะมีเตียงอยู่จำนวนมากเรียงรายกันไป พอเขาเดินถึงเตียงของเขา เขาก็ล้มตัวลงนอนทันที นอนหลับไปได้สักพัก ก็รู้สึกว่าอยากจะเข้าห้องน้ำ เขาก็ลุกเดินไปเข้าห้องน้ำตามปกติ พอทำธุระเสร็จ เขาก็เดินออกมา ปรากฏว่าเขาสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเตียง ผู้ชายคนนั้นนั่งนิ่งๆไม่ขยับตัว พอสังเกตดูดีๆ คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นคือเพื่อนของเขาเอง แต่เพื่อนคนนี้นั่งนิ่งๆเหมือนกำลังโดนสะกดเอาไว้เขานั่งนิ่งไม่ขยับเลย ซึ่งตอนนี้เขาเองก็ตกใจคิดว่าเป็นผีในตอนแรกแต่แล้วก็นึกสงสัยว่าทำไมเพื่อนของเขาถึงมานั่งอยู่แบบนี้ไม่ยอมนอนเขาจึงถามเพื่อนไปว่านั่งทำอะไรทำไมไม่นอน แต่พูดคุยด้วยเท่าไหร่เพื่อนของเขาก็ไม่ตอบกลับนั่งอยู่เฉยๆเขาจึงเอามือเอื้อมไปจับที่เพื่อนของเขาปรากฏว่าเพื่อนคนนั้นกำลังนั่งตัวสั่นอยู่ ทีนี้ไม่ว่าจะเรียกเท่าไหร่เพื่อนคนนั้นก็ยังเหมือนไม่มีสติจนต้องเขย่าตัวอย่างแรงจนพอเพื่อนของเขาได้สติก็ชี้นิ้วไปทางด้านหลังและบอกให้เขาดูอะไรที่ยืนอยู่ตรงนั้น พอเขาหันหลังไปดูก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมาก ตรงนั้นจะมีเตียงหมายเลขยี่สิบสามที่ไม่มีใครนอนอยู่มันถูกตั้งไว้ชิดกับเสาตรงสุดทาง สิ่งที่เขาเห็นก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนางรำกำลังรำอยู่บนเตียงหมายเลขยี่สิบสามนั้นเลย ตรงนั้นมันมืดมากๆแต่มันก็มีแสงสว่างของพระจันทร์พอจะให้เห็นอยู่ว่าตรงนั้นมีนางรำกำลังรำอยู่อย่างสวยงาม พอเขาเห็นแบบนั้นก็เกิดรู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีเพราะว่านางรำตอนนั้นไม่มีหัวมีเพียงแค่ส่วนแขนลำตัวและขาของเธอที่รำอยู่แบบนั้นสักพักร่างที่กำลังรำอยู่ก็เหมือนจะหยุดและหันตัวมาทางเขากับเพื่อน และร่างของนางรำคนนั้นเหมือนจะรู้ว่ามีคนกำลังมองอยู่ทันใดนั้นนางรำตนนั้นก็ค่อยๆยกมือขึ้นมา และชี้มาทางพวกเขา ในตอนนั้นเองเขาได้แต่มองตาค้างอยู่แบบนั้นจะขยับตัวก็ไม่ได้เขารู้สึกว่านางรำคนนั้นเหมือนจะมาเอาชีวิตของเขาต่อจากนั้นร่างนั้นก็ทำท่ากำลังจะเดินมาทางเขาและเพื่อน ร่างของนางรำค่อยๆก้าวเข้ามาทีละก้าวทีละก้าว แต่แล้วร่างนั้นก็เหมือนจะขาดไปเป็นสองท่อนเพราะท่อนบนกำลังลากตัวเองมาหาพวกเขาส่วนท่อนล่างก็ยืนนิ่งอยู่แบบนั้น ภาพข้างหน้ามันทำให้เขากลัวสุดขีดพวกเขาจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องนอนนั้นทันทีเขาทั้งสองทำตัวไม่ถูกและร่างของนางรำก็กำลังคลานตัวเองไล่ตามมาติดๆพอเขากับเพื่อนวิ่งออกจากห้องนอนนั้นได้ก็รีบพากันไปที่ห้องทีวีที่พวกเขานั่งดูกันก่อนหน้านี้และได้พากันนอนที่ห้องทีวีนั้นกันจนเช้า พอถึงตอนเช้าเขาก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังจนพอเขาจัดการตัวเองเสร็จก็ไปจัดกระเป๋าแล้วก็เห็นว่าร่างของตุ๊กตานางรำนั้นที่เขานำมาเมื่อวานหักเป็นสองท่อนสภาพไม่เป็นชิ้นดีเพราะว่าเขาวางกระเป๋าและเก็บกระเป๋าด้วยความแรงมันจึงทำให้ตุ๊กตานางรำหักพังไม่เป็นชิ้นดี นั่นจึงทำให้เขารู้ว่าผีนางรำที่เตียงหมายเลข ยี่สิบสาม คงมาจากนางรำชิ้นนี้นี่เอง และในวันนั้นเขาจึงได้นำหุ่นนางรำไปเก็บไว้ที่เดิม พร้อมกับไหว้ขอโทษที่ตัวเองรู้เท่าไม่ถึงการ และเรื่องนี้บอกเลยว่าน่ากลัวมากๆค่ะ สำหรับใครที่เป็นคนจิตอ่อนหรือว่าขวัญอ่อน แนะนำเลยค่ะ ให้หาดอกลาเวนเดอร์ หรือว่าผลเลมอน เอาวางไว้ใกล้ๆตัว หรือว่าเอาวางไว้รอบบ้านนะคะ เพราะว่าบางประเทศเชื่อว่าดอกลาเวนเดอร์และผลเลมอนสามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ค่ะ
ฟังเรื่องผีแบบนี้ถ้าอยากผ่อนคลาย ให้หายาดมกลิ่นลาเวนเดอร์ หรือกลิ่นเลมอนมาสูดดม สองกลิ่นนี้มีเฉพาะของยาดมตราถ้วยทองเท่านั้น กับ limited set ตอนนี้เพียง ห้าสิบเก้า บาท
หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไป ร้านขายยาหรือว่าตามช่องทางออนไลน์ ยาดมถ้วยทอง